สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo นะคะ คลิปนี้อ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงาน ในเรื่องราวของการงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนอื่นนะคะ เราเริ่มกันจาก ดูหน้าไพ่กันก่อนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ สำหรับไพ่ที่พี่หมอได้ทำการเสี่ยงหยิบมาให้กับทุกๆคนแล้วนะคะ เสี่ยงทายหยิบมาให้แล้วนะ ก็จะมีไพ่ Empress นะคะ Chariot นะคะ King ดาบ สี่ดาบ เด็กถ้วย แปดถ้วย แปดเหรียญ Temperance นะคะ หกถ้วยแล้วก็ หนึ่งถ้วย โอเค เรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำก่อนเหมือนเดิมเนาะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำชาวลัคนาและชาวราศีตุล ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็น เป็นจังหวะและเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเกิด พลังงานในเรื่องของความแบบลุยอ่ะลุกขึ้นมาแบบลุย ลุกขึ้นมาสู้มันดูมีไฟ มันดูมี passion มีเป้าหมาย หรือว่าบางคนก็มีแผนในหัวด้วยก็ได้นะคะ ว่าเออเราจะแบบจัดการอะไร เหมือนแบบ มีเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยให้สำเร็จนะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นงานในลักษณะที่แบบว่าทุ่มเทกับมันมาแล้ว เป็นระยะเวลาหนึ่งหรือว่าแบบ เอ่อทำมาสักพักละ แล้วมันยังไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ย ในช่วงเดือนกันยาเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลก็จะ ใช้เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใช้พลังงานทั้งหมดของตัวเองค่ะ ทุ่มเทไปกับสิ่งสิ่งนั้นจนมันแบบประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนคนที่อ่ะแยกให้นิดนึงเนาะ เพราะว่ามันขึ้นประเด็นนี้มาค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่เป็นสายงานราชการนะคะ หรือว่ามันทำงานในลักษณะที่แบบเป็นองค์กรที่ค่อนข้างจะมีระบบมีระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องใช้เหตุผล ประกอบการทำงานนะ บอกเลยว่ามันคือเหตุผลเหมือนแบบต้องใช้ความคิดใช้ตรรกะใช้เหตุผลใช้การวางแผนในการทำงานแล้วมันจะประสบความสำเร็จรวมถึงโดดเด่นนะ หมายถึงว่าผลลัพธ์อะค่ะ ผลลัพธ์ในการทำงานของเราเนี่ยมันออกมาโดดเด่นจนทำให้มีคนเนี่ยยอมรับนับถือในตัวเรานะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมองว่ามีข้อเสียในเรื่องของความแบบเบิร์นเอาท์ความแบบเหนื่อย ความแบบว่าอยากหยุดอยากพัก อารมณ์เหมือนอยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากจะทำแบบงานก็ได้นะ ไม่อยากจะแบบไปทำงานมันเหนื่อยอะค่ะ ด้วยเพราะว่าเรามีเป้าหมายหรือมีแผนแล้วเราไปทุ่มเทให้มันเยอะเรากดดันตัวเองอะนะในบางจังหวะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบ อยากพักไม่อยากฝืน แต่ก็มองว่า ท้ายที่สุดอะชาวลัคนาราศีตุลก็จะจัดการสภาวะอารมณ์นี้ของตัวเองได้นะคะ จะมีการปรับการเปลี่ยน แล้วก็สร้างสมดุลต่างๆให้กับตัวเองได้ค่อนข้างดี จนทำให้หน้าที่ต่างๆที่เราจะต้องรับผิดชอบในเดือนนี้สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ข้อดีที่โดดเด่นอีกหนึ่งข้อในช่วงเดือนนี้นะ พี่หมอมองเห็นผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนชาวลัคนาราศีตุลพอสมควรเลยนะ แล้วก็บริวารค่ะ ใครที่มีลูกน้องนะ มีทีมมีบริวารแบบว่ามีคนที่จะแบบว่า ต้องทำงานร่วมกัน แต่เขาเป็นผู้น้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนทำให้ งานของเราเนี่ยออกมาดีนะคะ ประสบความสำเร็จได้ เหมือนแบบได้ลูกน้องดีบริวารดีนะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ โดยรวมก็ถือว่าเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่การงานของชาวลัคนาราศีตุลสายที่เป็นงานประจำนะ อยู่ในจุดที่ดีค่ะ ไม่ได้แย่นะ มีบางเรื่องที่เราอาจจะต้องแบบคอยรับมือบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของสภาวะอารมณ์ แรงกดดันต่างๆนะคะ นอกนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจัดได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสของการได้เริ่มงานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่รวมถึงบรรดาลูกค้าหน้าใหม่ๆนะคะ เขาจะเข้ามาสนับสนุน support ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนนี้ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องเหนื่อยนะ คือมันจะต้อง fight กับงานพอสมควรนะคะ แต่ ทุ่มเทมุ่งมั่นหรือว่าเหนื่อยเนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ก็คือความสำเร็จนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างผลงานเขาเรียกว่าไงอะ มันมันจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่ามีชื่อเสียง แต่ว่าผลงานอะไรก็ตามนะ โปรเจกต์อะไรก็ตามหรืองานอะไรก็ตามนะคะ ที่ตุลไปรับทำมาในเดือนนี้นะสายฟรีแลนซ์ก็เรียกได้ว่ามันมันส่งผลดี ให้คนเนี่ยยอมรับเราแล้วก็แบบหันมาสนใจในตัวเราเยอะขึ้นอ่ะอย่างบางคนเนี่ย เป็น กราฟิกนะเป็น interior เป็นอะไรที่มันแบบว่าเป็นฟรีแลนซ์อ่ะมันได้หลายอาชีพเนาะซึ่งมันจะต้องแบบว่าโชว์ศักยภาพของเราออกไปค่ะแล้วตุลก็ทำได้ค่อนข้างดีค่ะในเดือนนี้พอทำแล้วเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้มีคนหน้าใหม่ๆไงลูกค้าใหม่อะไรเงี้ยเขาหันมาสนใจเรามากขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยสำหรับสายอาชีพนี้เช่นกันค่ะต่อมาค่ะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องจัดการนะคะมีการวางระบบในการทำงานใหม่มีการแบบจัดการระบบในการทำงานของตัวเองให้มันลงตัวให้มันแบบออกมาดีอะอารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเช่นกันนะคะสำหรับสายธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการคือพี่หมอมองว่าข้อดีเลยอ่ะคือเรื่องของทีมค่ะมันมีทีมมันมีคู่ partner หุ้นส่วนก็ได้นะคะหรือว่าลูกน้องบริวารอย่างที่พูดไปใน part อื่นเนี่ยมันขึ้นมาในแง่ที่ว่าเข้ามาช่วย ร่วมมือลงแรงร่วมเหมือนแบบได้ร่วมมือกันทำงานอะไรประมาณนี้แล้วมันแบบส่งผลดีกับธุรกิจและกิจการของเรานั่นเองนะคะรวมถึงหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ไปได้คนที่แบบเก่งๆอ่ะเออเข้ามาทำงานให้กับธุรกิจเราอ่ะหรือบางคนมี อ่า เออธุรกิจน่ะถูกแล้วเนาะพี่หมองงก็คือแบบอ่ะบางคนมีร้านร้านนึงอย่างเงี้ยทำธุรกิจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าคุณก็ไปได้ลูกน้องใหม่มาหรือว่ามีคนเข้ามาทำงานใหม่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆแล้วเขาก็ทำให้ธุรกิจหรือว่ากิจการของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้ในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะคะแล้วก็ในแง่ของยอดขายหรือว่าเป้าหมายเนาะสำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเขามักจะมียอดนะมีเป้าอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้ก็มองว่า ค่อนข้างที่จะ ดีแต่มันจะเป็นเกณฑ์ดีในระดับแบบ อย่างเดือนก่อนๆอย่างเงี้ยหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันไปไม่ถึงเป้าเลยยอดขายอ่ะมันไปไม่ถึงที่เราตั้งไว้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะในช่วงเดือนนี้ต้องใช้คำว่ามันเป็นเกณฑ์ดีที่ว่ามีแนวโน้มที่มันจะดีขึ้นจากเดือนก่อนนะคะบรรดาลูกค้าเก่าๆเนี่ยมีการวนเวียนกลับมาสนับสนุน support ชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้ค่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีการแบบหยิบยกเอาไอเดียเก่าๆนะคะกลับมาพัฒนาใช้กับธุรกิจแล้วก็กิจการของตัวเองในช่วงเดือนนี้ค่ะโดยรวมถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่อะไรเลยนะคะขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะใครที่ทำงาน ขออภัยค่ะใครที่มีธุรกิจหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆนะคะเกี่ยวข้องกับเด็กๆเกี่ยวข้องกับ อาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการเดินทางขนส่ง อะไรประมาณนี้นะ ถือว่าในเดือนนี้ธุรกิจของคุณนะมันมีการเติบโต ขึ้นจากเดือนก่อนนะคะ ในสายนี้นะ แต่จริงๆแล้วก็มองว่าทุกๆธุรกิจแหละ ทุกๆกิจการเพียงแต่ว่า เท่าที่ไพ่ขึ้นแนวแนวนี้โทนโทนนี้เนี่ยค่อนข้างเด่นเท่านั้นเองนะคะ part สุดท้ายในเรื่องของงานนะคะ ก็คือคนที่กำลังตกงาน คนที่กำลังมองหางานอยู่หรือคนที่ว่างงานนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนบอกได้เลยว่ามีโอกาสได้งานใหม่อย่างแน่นอนนะ ที่พี่หมอมองเห็นเนี่ยมองว่าจะมีมาจากคนรู้จักนะคะ คนใกล้ตัวเนี่ยเขาแนะนำงานให้เรานะ แล้วก็ อืม หาเองเนี่ยมันก็ก็ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันเด่นมาในแง่ที่ว่ามีคนแนะนำมาให้ค่ะ แล้วก็เป็น เป็นช่วงเดือนที่ งานเนี่ยนะ ถ้าอยากจะได้ ไพ่เขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยลอง เหมือนกับว่าลองมองหลากๆ มองหลาย เอ่อ มองหลายๆอย่างอะ ขออภัยใช้คำผิด มองหลายๆแนวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างปกติเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะสมัครในตำแหน่งนี้ อยากจะหางานแบบนี้ หรือ ตำแหน่งเว้นไว้ แต่อยากจะหาองค์กรใหญ่ๆแบบนี้ อะไรเงี้ย ไพ่เขาแนะนำแค่ว่าให้เราลองมองตัวเลือกใหม่ๆ อ่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่มันมีความใกล้เคียงกันแหละ หรือว่าตัวเราเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทดลองทำตำแหน่งนี้เลย แต่ว่าถ้าเราไปสมัครเนี่ยมันก็สมัครได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือให้เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองด้วยนะคะ มันจะยิ่งส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้งานที่ดีเข้ามาในเดือนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีความคิดมีไอเดียอยากเปลี่ยนงานนะ คือเดิมทีนะตอนนี้ยังไม่ตกงานแต่ว่ามีความเริ่มมีความคิดและรู้สึกว่าอยากเติบโต อยากก้าวหน้านะ จะบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณจะกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ของตัวเอง เพราะว่ามันมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเดือนนี้ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ อันนี้ก็คือ part การงานค่ะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่การเงินกันบ้างนะคะ ไพ่การเงินพี่หมอก็ทำการเสี่ยงทายนะคะ อธิษฐานขอไพ่มาแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ มาดูกันว่าลัคนาราศีตุลได้ไพ่การเงินอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่เดทค่ะ เก้าดาบ Lover ค่ะ Justice ค่ะ เจ็ดถ้วย สี่ถ้วย High Priestess สิบถ้วย สามเหรียญและ The Sun นะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับสถานการณ์การเงินในเดือนนี้นะ พี่หมอจะแบ่งเป็น part ของรายได้หลักนะ ทีนี้รายได้หลักก็ต้องแยกย่อยอีกนิดนึงนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ เอ่อทำงานประจำเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่ารายรับรายได้ของเราน่ะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็รอฟังในส่วนของรายได้เสริมได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะ ทีนี้อยากจะแยกมาพูดให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ามีกิจการส่วนตัวรวมถึงสายอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะในส่วนของช่องทางรายได้หลักเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นช่วงเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับรายได้ค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าจากทำยอดได้แล้วไม่ได้ยอดหรือจากทำยอดไม่ได้แล้วได้ยอดนะไพ่เขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะแต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันหมายถึงรูปแบบอะยกตัวอย่างนะรูปแบบการรับเงินอ่านะคะอาจจะต้องแบบ เอ่อเหมือนกับปิดบัญชีนี้มาเปิดบัญชีใหม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแค่รู้สึกว่าวิธีการที่จะได้มามันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอ่ะหรืออย่างบางคนน่ะเป็นฟรีแลนซ์เดิมทีเนี่ยปกติอ่ะ เราจะแบบว่า อ่าให้เขาแบบเหมือนกับว่ามัดจำมาอ่ะอันนี้ basic เนาะมัดจำยอดมาก่อนเพื่อที่จะเริ่มงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จบงานแล้วเดี๋ยวก็จ่ายยอดที่เหลือเนาะอันนี้คือมาตรฐานเลยส่วนใหญ่สายฟรีแลนซ์เพราะว่าพี่หมอเองก็ นับว่าตัวเองเป็นฟรีแลนซ์ได้แล้วกันเนาะมันจะอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องของข้อสัญญาจากเดิมทีอ่ะ เราใช้วิธีแบบว่าอ่ามัดจำมาก่อนเนาะอ่ะมัดจำมา แล้วก็จบงานเมื่อไหร่ซึ่งคำว่าเมื่อไหร่มันอาจจะไม่ได้มีระยะเวลาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่มาในเดือนนี้มันเหมือนกับมันต้องทำให้ชัดเจนอันนี้คือยกตัวอย่างนะมันจะเป็น part อื่นก็ได้นะคะที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลง ก็ถือว่า เขาไม่เอาจริงๆไพ่เขาถ้าพูดถึงอ่ะบางคนอยากฟังว่ายอดมันดีไหมยอดขายนะมันดีไหมส่วนตัวมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะถ้าถ้าพูดถึงเป็นตัวเงินเพียงแต่ว่าปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของรายได้หลักอ่ะพี่หมอไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตัวเงินแต่มองว่ามันคือวิธีการมันคือการจัดการบางอย่างที่มันกระทบกับ รายรับเราแค่นั้นเลยนะคะก็เอาเป็นว่าจะต้องแบบว่า ตั้งหลักรับมือกับมันนิดนึงเนาะว่ามันจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะรับมือกับมันยังไงจะจัดการกับมันยังไงเท่านั้นเลยแต่ถ้าถามพี่หมอว่าจัดการได้ไหมเดอะซันเป็นใบสุดท้ายขนาดนี้นะก็ต้องบอกว่าจัดการได้แน่นอนสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆตรงหน้าได้แน่นอนนะคะไม่ได้แย่อะไรแต่เขาให้เรารับมือว่าเออเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการรับหรือว่าการจะได้เงินมาเนี่ยมันมี มันมีความเปลี่ยนไปจากเดิมเท่านั้นเองค่ะทีนี้ในส่วนของรายได้เสริม อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีงานประจำแล้วก็มีรายได้เสริมก็ฟังตรงนี้เพิ่มไปได้นะคะ หรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแหละ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยแหละ แต่มีรายได้หลายทาง รายได้เสริมมันก็คือรายได้ที่มันเอ่อ feel แบบไม่ได้แน่นอนเนาะ ไม่ได้แบบว่า stable กับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดูกันว่าในเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นใน part รายได้เสริมอ่ะ เดือนนี้มันเหมือนกับ เอาจริงๆคือถ้าจะหา ถ้าจะทำมันทำ มันก็ทำแล้วได้สตางค์ ทำแล้วก็ได้เงิน ทำแล้วก็ได้ผลตอบแทนค่ะ แต่สิ่งที่พี่หมอเห็นคือชาวลัคนาราศีตุลอ่ะ เหมือนกับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รู้สึกอยากทำ หรือว่าบางคนทำหลายอย่างพร้อมกันอย่างที่บอกอ่ะ แล้วมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถเต็มที่กับ part ของรายได้เสริมได้ค่ะ มันก็เลยต้องบอกว่า เอ่อถ้าเราบริหารหรือจัดการนะสำหรับคนที่มีหลายๆทางนะรายได้หลายๆทาง จัดการงานของตัวเองอะที่มันเยอะๆหลายๆทางของคุณได้เนี่ยรายได้เสริมมันก็โอเคค่ะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณบริหารหรือจัดการไม่ได้คุณแบบว่าไม่สามารถที่จะทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันได้เดือนนี้รายได้เสริมมันก็อาจจะแบบเหมือนแบบชะงักลงเนาะไม่ได้ไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ส่งผลอะในความรู้สึกของพี่หมอมันไม่ได้กระทบกับชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีความรู้สึกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำก็ได้ตังค์ไม่ทำก็ไม่เป็นไรอารมณ์ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำนะมันได้เงินจะไม่เสียเวลาเปล่าถ้าใครไม่ทำก็คือไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะคะอันนี้คือรายได้เสริมนะแล้วก็โชคลาภค่ะอันนี้ก็หลายคนชอบฟังเนาะโชคลาภในช่วงเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีตุลนี่ก็ต้องบอกว่าไม่เด่นเลยนะไม่มีความโดดเด่นเขาแนะนำเลยแหละว่าไม่ควรคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงโดเอ่อเสี่ยงดวงหรือว่าลาภลอยต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าจะมีโชคเนี่ยมองว่ามันจะมาในลักษณะของการได้มาเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าหรือว่าเป็นสิ่งของที่เออเราอยากได้พอดีเลยในช่วงนี้อยู่ๆก็มีคนให้มาอารมณ์มันจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็โชคอีกลักษณะหนึ่งนะมันจะไม่ใช่โชคแบบการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงการแบบถูกหวยรวยเบอร์มันไม่ใช่แต่มันจะเป็นโชคในลักษณะของโชคดีที่มีคน support อ่าแปลว่าใครที่พบปัญหาหรือว่าการเงินกำลังติดขัดมีปัญหาอะไรก็ตามในสถานการณ์ช่วงเดือนกันยาเนี่ยถ้าคุณมองไปรอบๆตัวจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือชาวลัคนาราศีตุลได้ค่ะก็ถือว่ามันอยู่ในโหมดของโชคดีนะแค่ไม่ใช่โชคแบบลาภลอยเท่านั้นเองนะแต่ไม่ได้อับโชคอ่ะคือโชคลักษณะเนี้ยมันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดผ่านพ้นไปได้แต่ถ้าอับโชคคือเราเดือดร้อน เราอะเดือดร้อนแล้วเราก็อยากได้คนมาช่วยอะโชคลาภก็ไม่มีคนมาช่วยก็ยังไม่มี อันนี้เขาเรียกว่าไม่มีโชคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า part ของ โชคลาภแบบฟลุกๆลาภลอย ชาวลัคนาราศีตุลไม่มีหรอกในเดือนนี้ แต่ถ้าเป็นโชคดีที่แบบเออมีคนดีๆอยู่รอบตัวคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องของการเงิน part สุดท้ายค่ะ ไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือรายจ่ายค่ะ รายจ่ายในช่วงเดือนนี้จะหมดไปนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ เด่น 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 เด่นเลยคือเรื่องของสุขภาพนะคะ รองลงมาก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนะคะ การเงินในช่วงเดือนนี้มองว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ หมายถึงว่ารับจ่ายมันจะ balance กันดีขึ้นได้ในช่วงประมาณ เอ่อ จริงๆเขาไม่ได้บอกเป็นช่วงเวลา ต้องบอกว่ามันดีขึ้นได้หากชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีการปรับการเปลี่ยน มีการเคลียร์หนี้บางอย่างไป การเงินมันถึงจะกลับมาอู้ฟู่ หรือว่ามีให้เราเริ่มแบบวางแผนระยะยาว เริ่มเก็บออม แสดงว่าชาวลัคนาราศีตุลบางท่านละกันนะคะ ที่นั่งฟังอยู่ หรือบางคนเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะที่มีหนี้สิน มีภาระผูกพันระยะยาวบางตัวอยู่ ถ้าคุณตัดปัญหาตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ไพ่เขาก็บอกว่าการเงินที่คุณหามาได้ในแต่ละเดือนเนี่ย มันก็จะส่งผลดีแบบชัดเจน มันเหมือนกับว่านะตอนเนี้ยหามาปุ๊บก็มีเรื่องให้เราต้องใช้ออก เท่านั้นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าแย่คือมีภาระมีหนี้สินแต่หาเงินไม่ได้ อันนี้คือแย่นะ คุณต้องมองแบบหลายๆด้านนะ บางทีพี่หมอฟังลูกดวงส่วนตัวมาปรึกษาเนี่ย บางท่านเหมือนเขาโฟกัสปัญหาใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ผิดหรอก คนเราก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ พี่หมอก็เป็น เวลาเกิดปัญหาเราก็โฟกัสที่ตัวปัญหา โดย โดยลืมนึกถึงข้อดีที่มันแก้กันได้อยู่ในตัว บางทีเราลืมนึก เรามองแต่หนี้สินของเรา แต่เราก็ลืมนึกว่าแต่เราก็หาได้นะแต่ละเดือน แต่มันเครียดไงเวลาเรามองที่ตัวหนี้นะคะ ซึ่งตุลน่ะก็มีสภาวะนั้นน่ะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้ว ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะใช้ความสามารถในการจัดการของตัวเองนะคะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวางแผนก็มีนะ มีเรื่องของการวางแผนอย่างเงี้ย ทำให้สภาวะหรือว่าสถานการณ์การเงินเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะใน part ไหนก็ตามค่ะ อันนี้ก็คือการงานแล้วก็การเงินนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลผ่านไพ่ทาโร่นะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะว่านี่คือดวงรวมนะ ฟังแล้วก็แค่พิจารณาว่าเออเราจะเอาตรงไหน ที่มันใกล้เคียงกับเรื่องของเราเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เห็นตรงหรือไม่ตรงสักเรื่องเลย คุณก็ไม่ต้องคิดเยอะ คลิปเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่พลังงานที่ตรงกับคุณเท่านั้นเองเนาะ เพราะว่าภาพรวมหรือดวง เอ่อ ขออภัยค่ะ เพราะว่าดวงรวมก็คือดวงรวมค่ะทุกคน มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อันนี้ต้องคอยย้ำนะ มัน มันมีคอมเมนต์ที่อินเนี่ยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนฟังแล้วเครียดนะคะก็ประมาณนี้ สุดท้ายก็อยากขอบพระคุณเหมือนเดิมนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามานั่งฟังอยู่ด้วยกันในตอนนี้นะคะ ใครที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามใดๆ รวมถึงคอมเมนต์แนะนำติชมก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนกันยายนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเรื่องของความรักจะเป็นยังไง ส่วนคลิปนี้ต้องขอ